สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วพี่น้องบ่ได้มาเฮ็ดวิดีโอเมื่อวานเนาะเมื่อวานนี้ก็บ่ได้อัพวิดีโอ เพราะว่า เมื่อยหลายพี่น้อง เป็นโรคเกาเหลือเป็นโรคเกานั่นล่ะโรคเมื่อยหมอยซอยแลมันนะวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาฝนกระตกพี่น้อง ฝนกระตก ก็ไป งาน antique อยู่ดอกแต่ว่าหางมีแต่ของแพงๆพี่น้องเป็นงาน antique อยู่ไอ้ปีเตอร์โบราเพราะว่า คันแม่นอัน ผมเอียงละสิกระแดอยู่คันแม่นไอ้ฝนบ่ตกเขาก็ว่าสิไปถ่ายวิวเมืองปีเตอร์โบราไม่ให้เบิ่งอยู่แต่ว่าฝนมันตกกันนะเขาก็เลยบ่ได้ไปบัดนี้อัน เทิงไปบัดนี้ไปซื้อผัดไปฟ้าวๆนะพี่น้องฟ้าวย่างฟ้าวซื้อก็เลยลืมถ่ายวิดีโอซ้ำนะ ถ่ายแต่ตอนไปไอ้ ถ่ายแต่ตอนอยู่ไอ้ฝนตกกันนะพี่น้องบัดนี้ไอ้พอเขาไปแล้วก็ลืมข้าวนะพี่น้องไปซื้อมันของมันละล้านตาลายนะพี่น้องของมันหลายพวก เป็นเครื่องประดับเพื่อพวกเพชรพวกแหวนพวกพลอยอีหยังสิมันงามนะเพิ่นสนุกเบิ่งเนาะพี่น้องอยู่พุ่น วันนี้ก็สิมีอีกอยู่ นิวยอร์กเนาะพี่น้องเนาะวันที่8ว่าซั่นบ่วันพฤหัสสิฮอดนี่เนาะพี่น้องวันพฤหัสกับวันศุกร์อีก2มื้อมันจะเป็นงาน แฟร์เนาะที่มีท่านผู้ชมถามว่ามันอยู่ไสงานแฟร์งานแฟร์นี่อยู่นิวยอร์กเนาะพี่น้องเนี่ยอยู่ในเขตลินไอ้นอตติงแฮมอยู่ในเขตนอตติงแฮมแต่ว่าก็ใกล้กับเมืองเขาอยู่กะไปได้จังซี่เนาะขี่รถไปประมาณ40นาทีก็ฮอดเนาะ นั่นล่ะก็เป็นไอ้ <coughs> การอัปเดตของวันเสาร์เนาะวันอาทิตย์ก็ไปฝนตกอีกพี่น้องคนก็บ่มาขายของดอกนับขั้นได้ ก็ไปอยู่3ตลาดค่ะบ่ได้ของหลายปานใดดอกแต่ว่ากะ ได้พวกไอ้อิหยังละเขาเอิ้นว่าอันพวกบลัสนะพวกไอ้เขาเอิ้นหยังนะทองเหลืองนะพี่น้องทองเหลืองหน่อยๆแต่ว่า คิดเบิ่งก่อนว่าจะมารีวิวให้เบิ่งบ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่วงนี้คลิปรีวิวก็บ่ค่อยมีคนเบิ่งปานใดนะเขาก็เลยคิดน้อยคิดใหญ่อยู่ว่าสิเฮ็ดดีหรือบ่เฮ็ดดีมื้อนี้เขาจะมาเฮ็ดหยังบ่มื้อนี้เขาจะมาเฮ็ดซูชิให้เด็กน้อยพี่น้อง ไอ้มาเฮ็ดซูชิเนาะก็ใส่ข้าว ญี่ปุ่นเนาะข้าวญี่ปุ่นสิเป็นเม็ดน้อยๆแบบนี้พี่น้องหาซื้อนำห้างสรรพสินค้าอยู่นี่ได้ทั่วไปเนาะ <coughs> ไอ้อยู่ตามไอ้มาริสันก็มีเนาะเทสโก้ก็มีเป็นข้าวญี่ปุ่นนะพี่น้องเม็ดมันสิ หน่อยๆเนาะเขาสิมาหุง ก็ไปล้างน้ำก็หุงคือข้าวหุงธรรมดาเฮานั่นล่ะ หุงคือข้าวไอ้หุงข้าวธรรมดาเฮาก็สิไปใส่น้ำต้มแล้วก็ ถ้ามาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นแนวใด เอามาล้างน้ำพี่น้อง เอามาล้าง มีท่านผู้ชมมาเศร้าข่าวสองเทื่อ สมัยตะกี้เศร้าข่าวสองเทื่ออยู่เพราะว่ามันออกกากเขานะพี่น้องมันกากเขามันหยังเนาะแต่ว่าสมัยนี้มันมีเครื่องเฮ็ดทันสมัยเฮาก็ ล้างเทื่อเดียวก็โอเคแล้วนะพี่น้องถ้าผู้ใดสังเกตเบิ่งว่าสมัยก่อนเป็นหยังพ่อแม่คือบอกให้ล้างเขาสองเทื่อเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าไอ้เวลาเฮาอันหุง เวลาเฮามาล้างจังซี่นะมันขี้กากขี้หยังนะพี่น้องหมายถึงว่ากากเขาเนาะเปลือกมันน่ะมันสิลอยขึ้นไปถึง ฟูนะมันจะฟูขึ้นแต่ว่าอันสมัยนี้มันบ่ค่อยมีละพี่น้องล้างไปแห้งล้างหลายไอ้วิตามินมันก็สิออกมันก็ล้างแค่สองเทื่อเดียวนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปหุงกัน
That's a nice smell. What is it?
บ่แม่ perfume เอาหน่อย
Yeah, maybe.
มาหุงพี่น้องหุงคือเขาอัน หุงคือเขาอันหุงทั่วไปเนาะ พอกสิสังเกตเอาว่าสันซาคันสมมติว่าขนาดมันบกแน่ก็สิ บกประมาณว่ามันยังเดือดบุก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 อยู่ข้อยก็สิปิดฝาแล้วก็สิใส่ไฟอ่อนนะตอนนี้ก็ใส่ไฟแห้งตอนนี้ข้อยใส่ไฟแก่พี่น้อง ไฟแก่ ก็สิปิดฝาไว้ถ้าให้มันเดือดเนาะพี่น้องก็ต้องมาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจังไดเนาะสิตั้งเวลาไว้จัก ตั้งไว้ซื่อๆดอกเพื่อไว้ซื่อๆ ไอ้30นาทีเนาะ แต่มันบ่จริงๆมันบ่ถึงดอกแล้วแต่นะพี่น้องเนาะ ถ้ามันเดือดกับไอ้เปิดฝาพี่น้องค่ะมันเดือดกับเปิดฝาเนาะเพราะว่าข้าวอันนี้มันสิเหนียวนะ มันสิเหนียวคล้ายๆข้าวเหนียวบ้านเฮามาหานี่ค่อยเพิ่ข้าวเดียวมันปูหม้อออกมา ต้องค่อยเบิ่งดีๆนะพี่น้อง ตอนนี้ค่อยลดไฟแต่กี้มันเลขเก้าค่อยลดไฟเหลือเลข7 ถ้าเบิ่งว่ามันจะสุก คันมันสุกอะ คันมันสุกมันพอดีน้ำพอดีเนื้อมันก็อกพอแล้วนะพี่น้อง สังเกตเอาว่าซั่นซะ หรือว่าผู้ใดสิเฮ็ดตามไอ้ที่เขาบอกนี่ก็ได้พี่น้อง เขาก็สิมีอันก็ซื้อมาแบบนี้เนาะเขาก็สิมีวิธีบอกเฮ็ดอยู่จังซี่นะ ก็สิบอกวิธีอยู่แต่ว่าข่อยเฮ็ดวิธีข่อยนะพี่น้อง ข่อยหุงวิธีข่อยว่าซั่นซะ มันสิสุกให้ข่อยบ่ล่ะหึ ฮะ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  ปิดฝาไว้ปะนี่น้ำมันบกกันเลย ลดไฟก่อนเดี๋ยวมันสิไหม้หม้อ ลดไฟมันเหลือเลข5ช่วงที่เฮารอข้าวก็มาเตรียมของพี่น้องอันนี้ก็เป็นปลาแซลมอนเนาะอันนี้เป็น smoke salmon พี่น้องอันนี้ ready to eat คือข่อยเอาใส่แบบจังซี่เอานะพี่น้องมันง่ายดี วันนี้ก็มี seaweed นะ seaweed ก็สิเป็น แบบใดก็ได้ละพี่น้องจะเป็นเส้นไอเป็นสาลายพี่น้องสาลายแบบใดก็ได้อันนี้จะเป็นสาลายหน่อยแบบห่อเอาแต่ว่าเขาจะไม่เฮ็ดเป็นซูชิละพี่น้อง อันนี้แบบห่อก็ได้นะ แต่เขาจะเอามาโรเอา ห่อเนาะ บัดนี้ก็สิใส่แครอทพี่น้องก็ใส่แครอทเพราะว่าบักแตงเบิดก็เลยบ่ได้ใส่บักแตงซื้อว่าผู้ใด มักอันบักพริกหวานก็ใส่บักพริกหวานก็ได้นะ วันนี้เราก็จะมาเตรียม เครื่องปรุงข้าวกันเนาะเครื่องปรุงข้าวก็สิมีหยังก็สิมีน้ำส้ม rice vinegar เนาะพี่น้องเนาะน้ำส้มญี่ปุ่นเนาะหรือว่า ไอ้น้ำส้มข้าวนะพี่น้องน้ำส้มแล้วก็เกลือ น้ำส้มแล้วก็เกลือพี่น้องเกลือแล้วก็เกียร์ วันนี้แล้วก็น้ำตาลเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งผสมกันส่วนผสมแล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักส้มก็ใส่ส้ม ใส่ส้มใส่เค็มใส่น้ำตาลไอ้พอเอามาละลายกันแล้วเราก็มาซิมเบิ่งบางคนก็ไปใส่ไมโครเวฟบางคนก็ ละลายเลยก็ได้เนาะแต่ข่อยละลายเลยนะพี่น้องง่ายดีนะพี่น้อง อ่ะมาเริ่มกันเลยเนาะพี่น้องเนาะอันดับแรกก็ใส่น้ำตาลไปสักก่อนดีกว่า ข่อยใส่น้ำตาลไปสักช้อนหนึ่งพี่น้องน้ำตาลไอ้ ช้อนหนึ่งเนาะช้อนชาหนึ่ง วันนี้ก็น้ำส้ม ก็จะใส่ไปสัก2ช้อนเพราะว่าอัน ไอ้เขามันส่งหลายเติบนะ2-3ช้อนพุ่นละ ช้อน2ช้อนครึ่งละกัน เพราะว่าถ้ากับเบิ่งเอา3ช้อนดีกว่าพี่น้อง ถ้ากับเบิ่งไอ้ เฮากับเบิ่งเขานำนะพี่น้องคันมันเขาหลายส่ำใดเฮาก็ ใส่ตาม คล้ายๆว่าไอ้ตามอัตราส่วนตามที่เฮาสมเบิ่งสมควรว่าซั่นซะพี่น้อง เพราะว่าเขาเฮ็ดกับข้าวเนี่ยเขาบ่ค่อยได้ตวงนะ ต่อมาก็ใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือกะกาเอาแหละ เฮากับซิมเบิ่งก็ได้ว่ามันนัวมันแซ่บส่ำใดจังซี่นะ มาละลาย เมื่อคืนข้อยก็ฝันแปลกแปลกพี่น้อง ข้อยฝันแปลกฝันว่าแมงสาบมันเข้าไปอยู่ในหูข่อย แต่บ่มีความรู้สึกได้ว่ามันเข้าไปอยู่ในหูแหม แต่ว่าข่อยจกออกจกออกจกออกแหมแมงสางแมงสางผู้ใดเคยเห็นแมงสางบ่พี่น้อง แมงสางนำบ้านนอกเฮานะมันสิเป็นตัวอันปากแหลมๆมันนะไอ้ตัวมันอ้วนๆเป็นแมงไม้ชนิดหนึ่งแมงสางเข้าไปอยู่ในหูข่อยแหม เขาก็ จกออกจกออก บักหลายหนึ่งจกปานใดก็บ่เบิดจักเทื่อแหมแมงสางแหม นั่นล่ะพี่น้องเขาก็ละลายแล้วซิมเบิ่งพี่น้องบัดนี้ซิมเบิ่งว่ามัน เฮา เดี๋ยวรสที่เฮาต้องการหยังอะนะ สิเอาเค็มสิเอาหวานส่ำใดเฮาก็เอารสตามที่เฮามักว่าซั่นซะ หวานหรือยังเค็มหรือยังนัวหรือยังสินะ รสตามชอบว่าซั่นซะ มันก็สิออกไอ้ สิเป็นนัวๆเนาะสิเป็นส้มๆหวานๆปลาแหลมปลาแหลมจังซี่นะพี่น้องมันก็สิละลายแล้ว ก็สิได้ส่ำนี่ล่ะ เนาะ ตอนนี้หุงมา25นาทีพี่น้อง รู้สึกว่ามันสิโอเคแล้วเด้ เอาเลยดีกว่าพี่น้องเดี๋ยวเจสสิก้าสิบ่ทันเจสสิก้าไปโรงเรียนเนาะข้อยก็สิเอาเลยพี่น้อง เอาเลยปะนี้ ถ้าให้มันอันเย็นปื๊ดหนึ่งมันจังสิบ่ติดก้นมันพี่น้อง อ่ะได้แล้วพี่น้องฟ้าวเนาะเด็กน้อยสิไปโรงเรียนสิบ่ทัน ขนาดแค่แต่7 โมงเลยนี่ไอ้แล้วก็เอามาผสมพี่น้อง อันนี้สิหน่อยอยู่บ่จัก กินแค่จังสิละมันจัง คันมันหน่อยก็ซิมเบิ่งล่ะพี่น้องแล้วแต่มักแต่ว่าข่อยเอาสิเอาซ้ำนี่ล่ะบ่อยากให้มันรสจัดหลายนะ ผสมเข้าไป ข้าวญี่ปุ่นนี่มันจะเป็นข้าวระหว่างข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าผสมกันพี่น้อง ไอ้มันสิเหนียวนะมันสิเหนียวอันคือข้าวเหนียวเฮานะแต่มันจะ คันมากินคือข้าวเหนียวเฮาก็สิบ่ได้รสชาติคือกันนะแต่ว่ารสชาติมันสิคือคล้ายๆข้าวเจ้าจังซี่พี่น้อง ข้าวญี่ปุ่นมันสิเป็นไอ้ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวผสมกันนะเป็นคันเป็นบ้านเฮานะพี่น้อง เนาะ ฝ่าเฮ็ดได้เจสสิก้าสิบ่ได้กิน18 โมงล่ะ เจสสิก้าสิออกจากบ้าน8 โมงแม่คือสิออกจากบ้าน8 โมง 20จังซี่นะออกคนละเวลา เดี๋ยวมาห่อกันเลยพี่น้อง กันเลยพี่น้อง ไอ้มันสิมีสองข้างเนาะเอาทางอันมันๆนี่ไว้ข้างนอกพี่น้อง ทางเหลืองมันนะไว้ข้างนอก อันนี้บริฝีมือเด้อพี่น้องเฮ็ดให้เด็กน้อยซื่อๆนะ นานๆทำทีประมาณนี้นะ บ่ได้เป็นแซมเปียนนะ ไม่ได้เป็นแซมเปียนนะคะอันนี้ละใส่อันนี้ ใส่อันนี้พี่น้อง จังซี่เลยดีกว่ามันสิเป็นจังไดวะผมบ่เคยเฮ็ดแบบนี้จักเทื่อพี่น้องส่วนมากสิใส่อันนี้หน่อยนะ อันนี้มันอันใหญ่ มันสิพอบ่ล่ะฮือ ออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันสิบ่พอ บีบให้มันแน่นๆพี่น้อง เขาสิหลายโพดอยู่ปะจ๊ะ เขาหลายโพดพี่น้อง ออกก่อนให้มันสิเลย มันสิเลยไปทางนอกนี่ สิเป็นให้ข่อยบ่ล่ะนี่พี่น้อง เป๊ะเป็ด เป๊ะเป็ด เป๊ะเป็ดพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ ก็สิไปอัน ก็สิตัดตัวนี้ก่อน ตัดเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิไปให้เจสสิก้า เดี๋ยวสิไปโรงเรียนบ่ทัน เดี๋ยวเราก็ไปตัดกันเลยพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด ก่อนเราสิตัดนี่เนาะ มีดนี่เราต้องไปใส่น้ำซะก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันเหนียว มันก็สิได้ประมาณส่ำนี้ แล้วล่ะพี่น้อง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยซูชิฝีมือแม่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่ละพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าให้ฟังเนาะ มื้อนี้ก็มา